ดีครับช่างแอร์มาซ่อม มาซ่อมตู้แอร์ แช่แข็งไก่ไตนะครับ พอดีไม่ทำงานครับผม เลยเถ้าแก่ก็เลยให้มาดูว่ามันมีปัญหาตรงไหน เรียกช่างมาซ่อมนะครับ เป็นตู้แอร์ทำความเย็นนะครับแช่ไก่ไตครับผมแช่แข็งนะครับนี่ให้ดู มันเสียก็เลย มาซ่อมนะครับพี่น้องครับเนี่ย Berbaik tak tikun finit מסיים טוב עכשיו עבודה טוב
בערך?
בסדר.
עם מי אתה מדבר?
אה?
מוסטפא?
אה. מחמוד מחמוד
מחמוד?
מחמוד
אה, מחמוד, לא מוסטפא.
לא לא מורפה הוא החדון מחמוד מבין?
מחמוד.
מחמוד החתן אה.
אה,
בסדר בסדר סמסם איבע איבע אימא סמסם איבע אימא ביחד מבין?
מחמוד. לא, לא מבין.
מחמוד ומחמוד ומורפה
מחמוד. ומוסטפא?
מוסטפא
אה, אה,
איבא שו שלו איבע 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 הוא
אה, דודים, דודים.
ביחד בסדר דודים.
אני דיברתי עם מוסטפא עכשיו.
אה בסדר טוב. ช่างแอร์มาซ่อมนะครับน่าจะซ่อมเสร็จแล้วครับผม ซ่อมเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเปิดทำงาน แล้วก็ทดสอบตู้แอร์นะครับว่าทำงานดีไหมก็ได้รายงานเถ้าแก่นะครับนี่ดูครับ ผม เดี๋ยวไปดูข้างหลังครับ ผมไหมอารมณ์ไก่ครับผมนี่ อารมณ์ข้อไก่นะครับโอ้โหเย็นเลย เรามาดูเครื่องครับเนี่ยเครื่อง ตู้ทำความเย็นนะครับทีนี้ตู้ทำความเย็นเสียครับผม เรียกช่างมาซ่อมเนี่ย น้อง น่าจะซ่อมเสร็จแล้วนะครับ โอเคครับผม สุดยอดครับ